สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็ได้ไอเทมใหม่มานะครับพบกับผมคนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องsj4000 wifi นะครับตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ตัวที่ผมซื้อนะครับก็สีแบบในรูปเลยนะครับนี่นะครับเป็นสีขาว เหลืออันเดียวจริงๆนะครับก็ไปชมคลิปตัวอย่างกันเลย
ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมา ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมถ่ายด้วยกล้องติดหมวกนะครับตัวนี้ก็เป็น sj4000 wifi นะครับวันนี้ผมก็จะมา test กับเจ้าตัว ninja300 abs กันนะครับ
เดี๋ยวกล้องหลุดเหมือนกันนะเนี่ย ติดไฟแดงก่อน
เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวในครั้งนี้นะครับผมก็ว่าโอเคเลยนะครับกับภาพที่ออกมานะครับก็สมน้ำสมเนื้อกับราคา 2,900 นะครับที่ผม